เน้นทุกตัวชัวร์ทุกคู่วันนี้กับผมเติ้ลนะครับ สวัสดีสมาชิกช่องเจาะสกอร์ทุกท่านครับ มาพบกับบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลทั้งลีกหลักลีกรองนะครับ เลือกมาให้แบบเน้นๆ มีอัปเดตกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สนใจเข้าหมู่บ้านก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ แอล เอ็น สี่ห้า หรือว่าจะคลิกที่ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ ตัวแรกวันนี้เป็นศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีเกมคู่ระหว่างไกอารีพบซาซูโอโลลงสนามเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเจ้าถิ่นไกอารีครับแปดนัดมีเก้าคะแนนยิงแปดเสียสิบส่วนซาซูโอโลแปดนัดสิบคะแนนนะครับยิงแปดเสียเก้าผลงานที่ผ่านมาไกอารีนะครับห้าเกมชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับขณะที่ซาซูโอโลชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับสถิติการเจอกันคู่นี้ห้าครั้งหลังไกอารีดีกว่าครับชนะมาสามครั้งนะครับส่วนซาซูโอโลชนะหนึ่งครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกันหนึ่งครั้งครับซึ่งความน่าเป็นของเกมในคู่นี้นะครับกับเงื่อนไขที่เลือกฝั่งได้นะครับก็ยังมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างไกอารีนะครับเกมในบ้านยังไว้ใจได้นะครับสี่นัดเก็บได้สี่แต้มยิงได้สามเสียห้านะครับก็ถือว่าผลงานค่อนข้างกลางๆนะครับส่วนขุมกำลังวันนี้ก็ถือว่าพร้อมด้วยนะครับแกนหลักก็อยู่กันครบครับ แนวรุกก็จะมีเอสโปซิโตนะครับเป็นตัวทีเด็ดก็เชื่อว่าอย่างน้อยมีแต้มครับลุ้นสามแต้มได้คู่นี้เลือกเจ้าถิ่นไกอารีส่วนคู่ที่สองไปกันที่ศึกฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์ซุปเปอร์ลีกครับเกมคู่ระหว่างกราสฮอปเปอร์พบยังบอยลงสนามเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเจ้าถิ่นกราสฮอปเปอร์อยู่ท้ายตารางเลยครับสิบนัดมีเก้าคะแนนนะครับส่วนยังบอยทีมใหญ่นะครับแต่ว่าตอนนี้อยู่กลางตารางสิบนัดมีสิบเจ็ดคะแนนยิงสิบแปดเสียสิบเก้า ผลงานที่ผ่านมาครับห้าเกมหลังนะครับ เจ้าถิ่นกราสฮอปเปอร์ชนะสองแพ้สามครับล่าสุดก็บุกไปโดนเซนต์กาเลนถล่มถึง ศูนย์ห้า นะครับส่วนทางยังบอยก็ชนะมาสองเกมติดนะครับล่าสุดบุกชนะซูริกมา สามสอง สถิติการเจอกันคู่นี้นะครับถือว่าสูสีครับห้าครั้งที่ผ่านมาแพ้ชนะกันฝั่งละสองครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกันหนึ่งครั้งนะครับซึ่งความน่าเป็นของเกมในคู่นี้กับเงื่อนไขที่ทางยังบอยต้องบุกมาบังคับชนะสถานเดียวก็ยังมองว่าชั่วโมงนี้ดูดีกว่านะครับเพราะว่าเจ้าถิ่นฟอร์มค่อนข้างแย่นะครับที่เด็ดที่ขาดก็เป็นรองฉะนั้นแค่ประตูเดียวได้เฮเลือกไปที่ทีมเยือนยังบอยครับ ส่วนคู่ที่สามเป็นเกมเซเรียอาอิตาลีคู่ระหว่างปีซ่าพบลาซิโอลงสนามเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ เจ้าถิ่นปีซ่าน้องใหม่ครับเล่นมาแปดนัดมีสี่คะแนนยิงห้าเสียสิบสองอยู่ในโซนท้ายตารางขณะที่ลาซิโอนะครับแปดนัดสิบเอ็ดคะแนนยิงสิบเอ็ดเสียเจ็ดนะครับก็อยู่ในโซนกลางตารางครับผลงานที่ผ่านมานะครับปีซ่าห้าเกมเสมอสามแพ้สองนะครับล่าสุดก็เสมอมิลานในการไปเยือนมา สองสอง ขณะที่ลาซิโอครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะยูเวนตุสมานะครับ หนึ่งศูนย์ ซึ่งความน่าเป็นของเกมในคู่นี้นะครับกับเงื่อนไขที่ให้ทางลาซิโอบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยก็มองว่ายังน่าเชียร์นะครับเนื่องจากว่ามาตรฐานทีมเนี่ยสูงกว่าเยอะนะครับโอกาสแพ้มองว่าน้อยมากแล้วก็มุมชนะสูงกว่านะครับตัวหลักอย่างซักคานยี่บูไลเดียอีซักซันนะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามก็คิดว่าทำได้นะครับแค่หนึ่งประตูเลือกไปที่ลาซิโอครับเป็นสามคู่ในวันนี้ที่เราฝากกันนะครับอยากได้เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้หรือสนใจเข้าหมู่บ้านทักเข้ามาได้ที่ แอล เอ็น สี่ห้า หรือว่าจะคลิกที่ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ